ก็สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับจะมานั่งเล่าให้ฟังนะครับ กับเจ้า Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ หลังจากใช้งานไป หนึ่งอาทิตย์ การขับขี่นะครับ อัตราเร่ง ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ความเร็วเวลาเข้าโค้งเร็วๆอย่างนี้ มันมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ด้วยหน้ายางที่ใหญ่ขึ้นทั้งหน้าและหลัง เนี่ยเดี๋ยวผมเอารูปให้ดู ถ่ายวิดีโอไว้อยู่ ผมเทเกือบหมดหน้ายางนะครับ รถก็ยังแบบนิ่ง มั่นใจครับ รู้สึกมั่นใจรู้สึกดีเวลาเราเข้าโค้งหนักๆ ส่วนการกินน้ำมันนะครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วจริงๆเติมเข้าไปนี่ ตกละกิโลหนึ่งไม่ถึงบาทครับ ถือว่าประหยัดใช้ได้เลย แล้วก็การขับขี่ของผมนี่ก็ ถือว่าใช้ความเร็วระดับหนึ่ง ก็เฉลี่ยก็ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ มีไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บ้าง บางครั้งครับ เร่งแซงเร่งอะไร ก็คือเค้นตลอด ก็ยังประหยัดครับ อัตราเฉลี่ยก็ตามนี้เลยครับ ส่วนช่วงล่างแล้วก็โช้คนะครับ ยังยืนยันคำเดิมนะครับ เด้งมาก กระด้าง แข็ง เหมือนเวลารถมันยุบลงไปแล้ว เหมือนสปริงมันดีดขึ้นนะ ดังคลืดคลืด เวลามันเด้งมันยุบ แล้วมันก็ขึ้นมา เหมือนสปริงมันดึง แข็งเด้งกระเด็นกระดอน ก็ถ้าใครมีกำลังที่จะปรับแต่งปรับเปลี่ยนก็ตามสบายครับ เพราะว่าโช้คเดิมๆนี่ หาความนิ่มยากครับ สิ่งที่ช่วยให้มันนิ่มก็คือเหมือนที่ผมบอกไปยางครับ ยางที่ใหญ่แล้วก็ลมไม่แน่นจนเกินไป ช่วยได้เยอะ ส่วนเบรกถือว่าดีครับ มั่นใจในเวลาเบรก ขับมาเร็วๆแล้วก็เบรก แต่เวลาเบรกเราก็ต้องกระจายน้ำหนักครับ เบรกหน้าเบรกหลัง เบรกหน้ากำแรงได้นะ เบรกหลังถ้ากำแรงก็สะบัดเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นดิดหน้าดิดหลัง เบรกดีครับ มั่นใจ ส่วน ตัวรถการปิดเบาะเหมือนที่เคย ทำไปคลิปก่อนหน้า เอาลงตรงๆครับเบาๆแล้วก็กดลงไป มันก็ปิดได้ครับแต่ถ้า มันเกิดจาก ประเด็นอื่นก็คือ สลักจม ตัวล็อกไม่ล็อกเขี้ยวล็อก ยุบหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็เข้าศูนย์เคลมครับ แต่ผมยืนยันหนึ่งเสียงเลยว่าวิธีการปิดเบาะแล้วก็การปิดเบาะของตัวรถที่มันปกติ มันปิดง่ายและก็นิ่มมากๆ ถ้าเราไม่กระแทกไม่ตบไม่ปล่อยลงมา ปิดง่ายครับปิดดีครับ พยายามทำความเข้าใจรถ ส่วน ใต้เบาะนะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะเก็บของเก็บโทรศัพท์เก็บ power bank หรือว่า อะไรต่างๆที่มันแบบทำให้มันร้อนเงี้ย ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าใต้เบาะนี่คือค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ นี่ครับ น้ำยา แทบเดือดเลยทีเดียว ร้อนนะครับ ผมอาจจะพูดเกินไปนิดนึงแต่มันแต่มันร้อน พื้นมันร้อน ถ้าเก็บโทรศัพท์ก็อาจจะ overheat ได้เลยโทรศัพท์จะดับเอาง่ายๆครับ แล้วก็เวลาล้างลงล้างรถอย่างนี้ เราฉีดเข้ามานี่ น้ำยังมีเข้าไปข้างในนะครับ ยังมีกระเด็นเข้าไปอยู่ แล้วก็ช่องชาร์จที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เวลาจอด จอดตากฝนหรือว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าวันนี้ก็ ตากฝนมาเหมือนกัน น้ำก็มีเข้าไปนะครับ ต้องระวังด้วยครับถ้าเกิด เก็บกระดาษเก็บเงินเก็บ โทรศัพท์เก็บกระเป๋าตังค์เงี้ย ขับผ่าฝนก็น้ำก็มีเข้านะครับกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนพูดถึงอัตราเร่งของรถนะ มันจะมีอยู่ ช่วงสมมติออกตัวไปปุ๊บรถมันจะพุ่ง พอพุ่งเสร็จปุ๊บมันจะ drop อืดนิดนึง พอมันอืดไปแล้วเนี่ย นิดนึง พอเหมือนว่าตัว เครื่องยนต์หรือว่า balancer อะไรของมันทำงานปุ๊บมันจะกลับมา วิ่งลื่น แล้วก็เวลาเราเติมคันเร่งเข้าไปมันจะพุ่งเหมือนเดิม แต่มันจะมีอืดตรงที่ตอนแรกๆปุ๊บออกตัวไปปุ๊บ มันจะอืด มันพุ่งตอนออกตัวพุ่งไปปุ๊บแล้วมันจะอืดชะลอไว้แล้วทีนี้เราเติมคันเร่งเข้าไป มันถึงจะลื่นแล้วก็แบบ คันเร่งมันก็จะติดมือไปเลย อารมณ์เหมือนแบบเราขับรถยนต์ครับแล้วเราคลิกดาวน์ เราต้องเติมคันเร่ง แบบย้ำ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 เข้าไป ถ้าเราแบบ จอดอยู่นิ่งปุ๊บแล้วบิดปื๊ดไปเลยรถมันจะมีช่วงอืดอยู่ระยะแรกๆ ก็ช่องช่องนี้ชาร์จนะครับ ขวดน้ำ ใส่ไม่ได้นะครับ บางคนก็ถามมาครับว่าใส่ขวดน้ำแล้วก็ปิดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นขวดแบบ ห้า ห้าร้อยมิลลิลิตรหกร้อยมิลลิลิตรใส่ไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นขวด เล็กๆคืบหนึ่งเนี้ยใส่ได้ครับปิดได้ แต่แต่ว่า ช่องตรงระหว่างปาก ปากตรงช่องครับมันจะบีบตัวหน่อย แล้วมันจะลึกลงไปมันก็จะโค้งข้างล่างไปอีก แนะนำก็อย่าใส่ดีกว่าขวดน้ำฝั่งนั้นใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ วางได้ครับแต่มันก็ไม่ลึกมาก แต่ผมใส่ดูขับดูก็ ก็ไม่กระเด็นก็ไม่ร่วง ใส่ได้วางได้ปกติ ก็ ก็น่าใช้นะครับ คลิกหนึ่งหกศูนย์ ดีไซน์ ใหม่ อ้อแล้วก็ไฟหน้าครับ ไฟหน้า ต้องบอกก่อนว่ามัน จะว่ามันไม่สว่างเลยมันก็ไม่ใช่ครับมันมันสว่าง แต่ว่าเหมือนความเข้มของแสงไฟมันมันมันไม่เข้มพอมันก็เลยดูเหมือนว่าไฟมันสู้แสงไฟตามถนนอะไรเงี้ยมันมันสู้ไม่ได้ เพราะว่าไฟมันไม่เข้ม ความเข้มของแสงมันมันสู้ไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ในที่มืดๆอย่างเงี้ยมันมันก็สว่างระดับหนึ่ง ก็ถ้าซีเรียสเรื่องไฟไม่สว่างมากก็ติดครับสปอตไลท์ติดเพิ่มเลยครับ ไฟเดิมๆก็พอรับได้ครับไม่ค่อยสว่าง กลับมาที่ช่วงล่างครับแล้วก็ ระบบเครื่อง นิดนึง เวลาซ้อนสองคน มีความรู้สึกว่า มัน คืดคืด ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นเพราะโช้คหรือว่ามันเป็นเพราะ เสียงสายพาน ชุดข้าง แบบเวลาบิดไปแบบ ลอยตัวไป มันจะเหมือนดังคืดคืดเหมือน แล้วแบบรถมันจะดึงดึงหน่อย แต่นี่รถผมต้องบอกว่ายังไม่รันอินนะวิ่งไปแค่ สองสามร้อยกิโล เดี๋ยวว่า อีกสักสิ้นเดือน จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกก็ไม่รอถึง พันกิโล ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนออก เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ผมจะลองเอาไป ขับ เป็นไรดงไรเดอร์ ส่งอาหารส่งของอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะประหยัดแค่ไหนมันจะคุ้มแค่ไหนในช่วงที่แบบว่าน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ ผมจะเติม อี ยี่สิบ นะ เพราะว่าเครื่องเขาก็เคลมมาได้ว่า เติม เก้าสิบเอ็ด ได้ เก้าสิบห้า ได้ อี ยี่สิบ ได้ แต่ช่างที่ออกมาเขาก็บอก แนะนำให้เป็น แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เท่านั้นเขาบอกมาอย่างนี้ แต่ทาง Honda เขาเคลมมาว่าเติม อี ยี่สิบ ได้ และนี่ผมก็เติม อี ยี่สิบ อัตราเร่งมันก็ไม่ได้ต่างเติม เก้าสิบห้า ตอนออกมาจากศูนย์นะ ไม่ได้อืดไม่ได้อะไรก็มีอาการตามที่ผมบอกไป อืดนิดหน่อย ตอนช่วงออกตัวมา แต่บอกแล้วครับคลิกคันนี้แรงครับ เป็นรถ พ่อบ้านสายซิ่งเลยทีเดียว รถซื้อแกง แต่แรงชิบหายเลย ออกตัวดีเบรกดี นิ่ง แต่ช่วงล่างก็ตามสภาพครับแข็งกระด้าง เบาะ สุดยอดแล้วครับแข็งครับปวดตูดมาก ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว รอบหน้าผมจะ มาพูด เรื่องอะไรแล้วก็เจออะไรมาบ้าง เกี่ยวกับรถคันนี้เผื่อใครกำลังตัดสินใจที่จะซื้อนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ซื้อก่อนได้ขับก่อนครับ รถ ใช้งานแบบนี้ก็ ถือว่าน่าใช้ครับ สมราคา สวย นี่แหละครับคลิกหนึ่งหกศูนย์ พ่อบ้าน จ่ายตลาดสายซิ่ง ฝากกดติดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อ สวัสดีครับ